วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยมาเปิดตำนานของเสือแป้นราชบุรีนะครับ จอมโจรหนังเหนียวเนี่ยที่เพชฌฆาตเนี่ยฟันคออย่างไรก็ไม่ขาด จนมารดาเนี่ยต้องทำสิ่งนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการช็อกหลอนออนไลน์นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเปิดตำนานเสือแป้นราชบุรีนะฮะจอมโจรหนังเหนียว ขนาดเพชฌฆาตเนี่ยฟันคออย่างไรก็ไม่ขาด ย้อนหลังกลับไปนะครับในอดีตนะครับที่เมืองราชบุรีนะครับ ยังมีขุนโจรกระเดื่องชื่อเสือแป้นนะครับ จอมโจรแห่งรุ่มแม่น้ำแม่กลอง เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยได้ยินชื่อเสียงเกียรติศัพท์เนี่ยตั้งแต่ราชบุรีสมุทรสงครามนะครับ แม้แต่เด็กที่กำลังร้องไห้เนี่ยถ้าพูดว่าเสือแป้นมาเนี่ยเด็กจะหยุดร้องทันทีเลยนะครับ ก่อนที่เสือแป้นนะครับยังไม่ได้มาเป็นโจรปล้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเสือแป้นเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับ ซึ่งเสือแป้นเนี่ยได้ให้หลวงพ่อห้องเนี่ยสักยันต์ให้นะครับ ต่อมานะครับเสือแป้นเนี่ยถูกความกดดันหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะจึงต้องหันเหเนี่ยมายึดอาชีพการเป็นโจรเที่ยวปล้นระดมชาวบ้านเนี่ยไปทั่วเลยนะฮะชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราชบุรีสมุทรสงครามลุ่มแม่น้ำแม่กลองเนี่ยนะครับแต่ว่าชื่อเสียงของเสือแป้นเนี่ยไม่ได้โด่งดังธรรมดานะฮะถึงแม้เจ้าหน้าที่เนี่ยจะออกปราบปรามเคยปะทะกันนะฮะกับเสือแป้นแบบประจันบานเลยฮะแบบยิงกันตุ้มตามตุ้มตามเลยนะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่สามารถทำอะไรเสือแป้นได้ เพราะว่าเสือแป้นเนี่ยหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันนะฮะอาวุธทุกชนิดของเจ้าหน้าที่นะฮะไม่สามารถทำอันตรายแม้แต่ผิวหนังของเขาได้นะฮะคือเสือแป้นเนี่ย คือหนังเหนียวนะครับมีวิชาอาคมติดตัวที่หลวงพ่อห้องวัดช่องลมเนี่ยได้ทำการสักยันต์ให้นะครับ เสือแป้นเนี่ยจึงหนีรอดออกมาทุกครั้งเลยนะครับ ในที่สุดเนี่ยทางการเนี่ยจึงวางแผน โดยให้เจ้าหน้าที่นะครับติดต่อกับสมุนของเสือแป้น หรือว่าลูกน้องของเสือแป้นนั่นเอง ทางการเนี่ยใช้วิธีนะครับจ้างให้ลูกสมุนเนี่ยทำร้ายให้สลบ เพื่อที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะได้เข้าไปจับกุมตัวโดยง่ายดายนะครับ ลูกสมุนของเสือแป้นเนี่ยพอเห็นเงินก้อนใหญ่แล้วก็เกิดความโลภ จึงวางแผนทรยศต่อลูกพี่ เมื่อวันหนึ่งนะครับ เสือแป้นเนี่ยนอนหลับอยู่ สมุนของเสือแป้นเนี่ยได้ใช้ไม้พองเนี่ยตีเสือแป้นจนสลบคาที่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยลูกสมุนของเสือแป้นนะครับก็ได้ติดต่อทางตำรวจ ให้มาจับตัวเสือแป้นนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะครับกูจับตัวเสือแป้นได้แล้วหลังจากเสือแป้นเนี่ยถูกส่งตัวฟ้องศาลทางศาลเนี่ยได้ตัดสินให้เสือแป้นเนี่ยโดนประหารชีวิตนะครับในยุคนั้นเนี่ยการประหารนักโทษเนี่ยไม่ได้มีการฉีดยาหรือว่ายิงเป้าเหมือนสมัยนี้นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นการที่ใช้ดาบเนี่ยตัดหัวอย่างเดียวเลยนะครับมีเสาตั้งหลักตรงกลางแล้วก็ผูกตาปิดตาแล้วก็ใช้เพชฌฆาตเนี่ยฟันเข้าไปที่คอนะครับเมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าเสือแป้นเนี่ยถูกจับตัวได้แล้วนะครับและถูกนำตัวเนี่ยไปตัดศีรษะในวันนั้นเนี่ยประชาชนนับพันนับหมื่นนะครับต่างมุงดูกัน อย่างล้นหลามเลยนะครับณลานที่ประหารชีวิตโดยมีพระยาไกรเพชรนะครับรัตนสงครามสมุหเทศบาลนะครับเป็นประธานส่วนเพชฌฆาตสองคนนั้นเนี่ยได้ติดต่อแล้วก็เดินทางมาจากกรุงเทพคือเพชฌฆาตคนที่หนึ่งเนี่ยชื่อนายหมื่นสาหัสนะครับเป็นดาบที่หนึ่งคนที่ฟันคอส่วนนายอ้นเพชฌฆาตเนี่ยเป็นดาบที่สองนะครับคอยเฉือนพอได้กำหนดวันและเวลานะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้นำตัวเสือแป้นเนี่ย ผูกมัดติดกับเสาที่ประหารท่ามกลางความโศกเศร้าของมารดาและญาติพี่น้องนะครับที่เคยห้ามปรามแล้วแต่ว่าเสือแป้นเนี่ยก็ไม่เคยที่จะเชื่อฟังพอได้เวลาเนี่ยเสียงปี่เสียงกองก็เริ่มขึ้นครับเพชฌฆาตก็ไล่ลำหลอกล่อไปตามจังหวะเสียงปี่และกอง พอรัวๆๆๆแล้วเนี่ยเพชฌฆาตดาบที่หนึ่งนะครับก็งื้อดาบสุดแขนเลยแล้วฟันไปที่คอของเสือแป้นทันทีนะครับ แต่ว่าคมมีดเนี่ยไม่สามารถระคะระคายระเคืองผิวของเสือแป้นได้แม้แต่ริ้วรอยนะครับก็เหมือนแค่เป็นรอยหนามเกี่ยวเท่านั้นเองสร้างความตื่นตระหนกตื่นตะลึงให้แก่ผู้ที่มาในวันนั้นนะครับ ดาบที่หนึ่งเนี่ยฟันไม่เข้าดาบสองก็เลยใช้มีดเนี่ยเชือดเฉือนเข้าไปที่คอนะครับแต่ว่าก็ไม่ระคายระเคืองผิวของเสือแป้นอยู่ดีนะครับทั้งที่ดาบของเพชฌฆาตเนี่ยเป็นดาบที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเคยฟันคอนักโทษเนี่ยที่มีอาคมขลังเนี่ยขาดกระจุยมานักต่อนักแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นดาบที่ลงอาคมแล้วนะครับฟันคอนักโทษเนี่ยมาไม่รู้ต่อกี่คนกี่คนแล้วนะครับก็ขาดกระจุยทุกคนนะครับยกเว้นเสือแป้นนะครับเลยต้องเข้าไปกราบเรียนนะครับเจ้าคุณทศเห็นว่าจะต้องใช้วิธีอื่นนะครับเพราะว่าการฟันคอของเสือแป้นเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเสือแป้นได้เลยนะครับพระยาไกรเพชรรัตนสงครามนะครับจึงตัดสินใจให้นำกระทะเนี่ยมาต้มเสือแป้นก็คือว่าหากระทะเนี่ยที่ใหญ่ๆนะครับแล้วต้มน้ำให้เดือดเนี่ยแล้วให้เสือแป้นเนี่ยลงไปอยู่ในกระทะแล้วต้มเสือแป้นทั้งเป็นนะครับเมื่อมารดาเห็นเช่นนั้นนะครับจึงได้อาสากับท่านเจ้าคุณว่าจะช่วยเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายเองให้ถอนอาถรรพ์แล้วก็อาคมที่มีอยู่ในตัวนะครับออกให้หมดเพราะว่าไม่อยากให้ลูกชายเนี่ยต้องทนทุกข์เวทนาทรมานนะครับเช่นนั้นนะครับเมื่อมารดาของเสือแป้นเข้าไปเกลี้ยกล่อมบุตรชายให้ถอนอาถรรพ์หรือว่าอาคมนะครับในที่สุดครับเสือแป้นบอกให้มารดาตักน้ำมาและตัวเสือแป้นเองนะครับได้ทำน้ำมนต์ แล้วก็ให้มารดาเนี่ยโปรยที่ตัวพร้อมกับเอาน้ำมนต์เนี่ยลูบไปที่อักขระด้านหลังเนี่ยของเสือแป้นเนี่ย3 ครั้งแล้วหลังจากนั้นนะครับเสือแป้นเนี่ยก็ได้ก้มกราบมารดาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นนะครับเพชฌฆาตก็ได้ทำพิธีประหารต่อพอไล่ลำต่อแล้วนะครับหลอกล่อการลำเสร็จแล้วปุ๊บเพชฌฆาตดาบที่1เนี่ยฟันลงไปที่ก้านคอนะครับของเสือแป้นเนี่ยคอของเสือแป้นเนี่ยขาดกระเด็นกระจุยกระจายเลือดพุ่งเต็มไปทั่วทั้งลานประหารตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็สิ้นสุดความชั่วของเสือแป้นฉายนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับถูกโจษจันไปทั่วนะครับว่าเสือแป้นเนี่ยหนังเหนียวเพราะอาคมของหลวงพ่อห้องที่สักยันต์ให้นะครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักเลงที่ไหนก็ตามแต่นะครับเดินทางมาหาหลวงพ่อห้องวัดช่องลมเนี่ยให้สักยันต์ให้ตนเองและก็ถวายตัวนะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับพุทธคุณของหลวงพ่อห้องวัดช่องลมเนี่ยจะต้องบอกว่า ช่วยทุกคนนะครับไม่ได้เน้นว่าจะเป็นคนดีคนเลวนะครับพุทธคุณของหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะนะครับมันอยู่ที่กรรมของแต่ละคนนะครับยังไงสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก เรื่องเล่าภาพเก่าในอดีตราชบุรีด้วยละกันนะครับผม ใครนะฮะที่ฟังถึงช่วงสุดท้ายนี้แล้วนะครับก็อยากจะฝากถึงวัยรุ่นหรือว่าคนที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็แล้วแต่จะการลงโทษแบบไหนก็แล้วแต่นะครับใครที่กำลังคิดอยากจะทำผิดอยู่ผมอยากให้คิดสักนิดหนึ่งสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะทำผิดอะไรมาก็แล้วแต่การลงโทษย่อมเกิดขึ้นกับทุกคนครับที่กระทำความผิดเพราะฉะนั้นครับตอนนี้กลับตัวกลับใจยังทันนะครับถ้าเราคิดว่าเราทำผิดแล้วแก้ไขปรับตัวคนรอบข้างหรือสังคมนะครับก็พร้อมที่จะให้อภัยได้เสมอฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับรายการช็อกหลอนออนไลน์นะครับใครที่ชอบรายการแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยละกันนะครับถือว่า1ไลค์1แชร์ของท่านผู้ชมที่ดูตอนนี้นะครับคือกำลังใจของพวกเราละกันที่จะเดินหน้าทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับและ EP หน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมกันครับสำหรับวันนี้ผมเจเจเจโลกอิมสวัสดิ์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ